สิ่งที่ทำให้คนอาบน้ำนาน
ร้องเพลงตัวสกปรกมากแล้วก็เปื้อนทราย
ประโยคทักทายที่คนมักไม่ชอบ
เอออ้วนขึ้นหรือเปล่า ซูบลงไปนะ หัวหน้าไม่รักเหรอ
คำสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วยสระอี
หน้า หน้าดี หูดี ปากดี
กูว่าเกือบแล้วมันเกือบแล้วมันเดียว
คิดเกินคิดเกิน
หน้า หน้าดี
มึงกระตุกเน็ตกระตุกเหรอบอล
สวัสดี ยังอยู่บ้านกันใช่ไหมครับ
จริง
เพราะช่วงนี้แบบจริงๆหน้าเฟซไถฟีดนี่คือเครียดทุกๆไม่ใช่เฟซอย่างเดียวอ่ะแบบทุกโซเชียลอ่ะ
มันเครียด
อ่านอะไรก็รู้สึกแบบหดหู่
วันนี้เราจะส่งพลังบวกให้เพื่อนๆเยอะๆนะครับวันนี้เราจะดีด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 
โอเคดันนี้จะเล่น Speedy Quiz มีคน request มา
เรื่องเปรียบเทียบเนี่ยผมถนัด
เปรียบฮะ
ไม่ต้องเปรียบเทียบมึงเล่นมึงเป็นปะเนี่ย
ดูจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอวะ
เล่นรอบสองเนาะแต่ว่าเป็นสามคนที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าเล่นยังไง ก็ไม่เชิงเป็นคำถามอะเหมือนเป็น category มากกว่าพี่จะอ่านจบปุ๊บใช่ปะก็ให้ตอบมาสามคำตอบ
อ่า
มีเวลาให้5 วินาทีหนึ่งสองสาม
ยิงฉุบ
ปล่อยค้าง
เอาละครับเฮ้ยรีบเปลี่ยนเป็นกระดาษทุกคนรีบเปลี่ยนเป็นกระดาษ
วันนี้ไม่ค่อยมั่นใจในสัญญาณเน็ตตัวเองเลยอ่ะ ขอโทษเพื่อนๆทุกคนก่อน
39
หนึ่งสองสามงานอดิเรกที่ต้องทำเป็นกลุ่ม
เล่นดนตรีวอลเลย์บอลเตะตะกร้อ
แต่ก็คนเดียวได้นะ
จะเล่นเป็นแก๊งอะทำไมอ่ะจะมีเพื่อนดอทำไมอ่ะ
โอเค
ต่อไปบุญใช่ปะ
เบอร์7
หนึ่งสองสามจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออก
ชลบุรีปราจีนบุรี ตราด
เฮียเอาซะสุดเลย เอาซะสุดตะวันออกเลยเฮียโอ้โหคนมันเก๋าจริงว่ะ
แบบกลัวไม่ชัวร์
กูเก่งรออยู่ เมื่อกี้เก่งรออยู่ ตะวันออกมีเฉียงเหนือไหมมีเฉียงเหนือไหม
ข้อต่อไปใครวะ ต่อย
เมื่อกี้7ใช่ป่ะเป็นจังหวัดใช่ป่ะกลัว8
เฮ้ย
มึงอยากได้จังหวัดบ้างแหละอยากได้จังหวัดบ้าง
กูรู้ว่าไม่ใช่หรอกแต่พี่ดีดูแล้วก็มีเวลามากอาจจะเป็นไปได้อยู่
มึงเก่งข้อสอบอ่ะ
ข้อ8นะหนึ่งสองสามประโยคบอกเลิกแฟน
เธอดีเกินไป เรามีคนใหม่แล้วอ่ะ
หมดเวลา
น่าเบื่อว่ะ
ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย
ไม่ทันยังไม่ทันเปิดประโยคสุดท้ายเลย
เดี๋ยวสุดท้ายพูดว่าอะไรไม่ได้ยินเลยอะ
เมื่อกี้ประโยคสุดท้ายพูดว่าอะไรอ่ะ
น่าเบื่อว่ะน่าเบื่อว่ะ
เฮ้ยอันนี้
อันนี้เคยโดนหรือว่าเป็น
นี่ตดคะแนนแล้วนะ
<laughs> รบกวนค่าทิ้งนิดนึงครับผม
รอบแรกไม่ให้ก่อนเหรอให้แบบเออเพิ่งเคยเล่นอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ต่อยตอบก่อนนะถ้าเกิดของกูต่อยตอบก่อน
แล้ว
ไม่ได้
คนช่วยมึงมากเลย
แต่ถ้าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นให้เล่นใหม่ก็ได้อะมีหลายข้อไง
จะได้ไงได้ไงก็เมื่อกี้ก็นับว่าได้ทันพอดี
อ๋อ โอเคโอเค
เป็นผมเอาไม่ทันนะพี่เอาลุกดีกว่าลุกแบบบอกเลิกคนไม่เก่งอะไรเงี้ยจริงเป็นผมผมปล่อยเบอร์ไปแล้ว
ติด
ไม่
เอาไปคะแนนอะไรเงี้ย
บอลมึงอะปล่อยเบอร์ของจริงเพราะมึงไม่บอกเลิกด้วย มึงปล่อยให้เขาหาคิดเอาเองของมึงอะไม่ได้หรอก
พี่ต่อยข้อแปดนะกลัวข้อเก้ามา
แฟนเก่าแน่
หนึ่งสองสามเหตุผลที่คนนอนดึก
ดูซีรีส์เล่นเกม ออกไปวิ่ง
ๆเฮีย
ไหนรันนี้เหรอ
ไม่ผ่านกูไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนรัน
ไม่ได้ก่อนถ้าเมื่อกี้มึงตอบว่าออกไปวิ่งราวเนี่ยได้แล้วนะ
เออมึงจะเปลี่ยนเป็นแบบมีเซ็กก็ได้ให้แบบมันมีแบบ
โอ้ย
ซับๆหน่อย
อันนั้นในหัวผมเลยแต่รู้สึกถ้าตอบไปเนี่ยเดี๋ยวลุกกูดูไม่ดีกูเก็บไว้ดีกว่า
โอ้เนี่ย เบอร์หนึ่ง
หนึ่งสองสามเหตุผลที่คนชี้นิ้ว
เชี่ย ไฟไหม้ สั่งคนอื่นแล้วก็จะเอาอันเนี้ยจะซื้ออันเนี้ย
แหมไฟไหม้
ไฟไหม้นะไฟไหม้ดับตรงนู้นนะดับตรงนี้นะ
ไม่เราผายมือไม่ได้เหรอพี่ก้องเราผายมือแล้วไฟไหม้
21
หนึ่งสองสามคำที่ขึ้นต้นด้วยหัว
หัวใจหัวหนาวหัว
ดีมาก bro
Very good very good
ต่อไปต่อยนะข้ออะไร
ห้า
หนึ่งสองสามสิ่งที่ทำให้คนอาบน้ำนาน
ร้องเพลงตัวสกปรกมากแล้วก็ ต้อง เปื้อนทรายอะ ทะเลไง
อ๋อ
ทรายเข้าตูดอะ
อ๋อแบบมันเข้าไปในง่ามงี้เข้าไปในง่าม
อ๋อ
มันเดี๋ยวมันแล้วมันต่างอะไรกับตัวสกปรกมาก
งี้
ก็คือผมว่าอาจจะแบบเปื้อนอย่างอื่นไงอาจจะแบบมันเหงื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เปื้อนอะไรวะนึกไม่ออกเลยเปื้อนอะไรวะ
โคลน
อ๋อโคลนเหรอ
คุณกรรมการครับผมว่ามันเป็นสับเซตของกันและกันครับ
จริงมึงไม่ควรได้
เออ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ก็แล้วแต่
เป็นบอลเลขอะไรดี
40
หนึ่งสองสามคำสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วยสระอี
หน้า หน้าดีหูดีปากดี
กูว่าเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วมันเดียว
คิดเกินคิดเกิน
กู
เดียว
หน้า หน้าดี
มึงกระตุกเน็ตกระตุกเหรอบอล
มีตั้งหลายคำนะเอาจริงๆมันแบบ
แต่หน้าดี หน้าดีมันไม่ค่อย
มันคือเหตุผลเดียวกับต่อยเมื่อกี้เลยมันเป็นสับเซตเดียวกันนะ
ไม่ค่อยมีใครใช้นะหน้าดีอ่ะ
มันไม่ได้เป็นคำปะ
ไม่ได้แล้วกันนะ
18
หนึ่งสองสามให้ทำท่าถ่ายรูปแอปแบล หนึ่ง สอง สาม
กลัวน่ากลัว
อันนี้แอปเบลเหรอ
ภาพ
ใช่เหรอ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะถือว่า
ใช่ไหมล่ะแต่
ได้ละกันเหมือนแบบว่าแบบ tie-in สินค้าแล้วก็แบบว่าเป็นพริตตี้แบบชูนิ้ว
ดีค่ะ ดีค่ะ
คิดก็ได้
เห็นบ่อยแล้วสิเราอ่ะ
ไม่ได้ดูอะไรก็ดูผ่าน
อ๋อ
ผ่าน
สองอ่ะสองสอง
หนึ่งสองสามข้อดีของคนโสด
เอ่อ
อะไรวะ
มีไหม
โอ้โห ไม่โสดมานานขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ารำคาญ
มัน ไม่กำลังคิดคอนเทนต์กำลังคิดคอนเทนต์แต่ว่ามันคิดไม่ออกคือกูจะเอา
<laughs>
เนี่ยกูตอบง่ายมาก
ยากไง
ไม่รู้สึกผิดอะไรเงี้ย กูไม่รู้สึกผิดอะไรเงี้ย
โอ้ยกูละเหนื่อย
จะออกได้ไหมว่าเทปเนี้ย
ออกได้พี่แต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นเทปสุดท้ายหรือเปล่า
ต่อยข้ออะไรดี
19
หนึ่งสองสามของที่มักเจอในกระเป๋าผู้หญิง
ลิปสติก แป้งแล้วก็ กระดาษซับมัน
ดี โอเค
ได้ได้ได้
ถือบ่อยแหละถือบ่อย
เคยค้นกระเป๋าเขาเหรอ
เคยค้นแล้วก็หยิบตังค์ออกมาไง
ต่อไปบอลข้ออะไร
เมื่อกี้ถ้าเป็นกูตอบอะกูจะตอบว่ากระเป๋าอีกใบกระเป๋าอีกใบแล้วก็กระเป๋าอีกใบ
<laughs> จริง ใช่มันคือกระเป๋าน้อยน้อยบอลเอาข้ออะไรนะ
เอาข้อสี่ครับ
หนึ่งสองสามชื่อซีรีส์เกาหลี
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาแดจังกึมเดอะเฮอร์ปะ
ดีแอร์ดีแอร์ใช่ไหม
เออดีแอร์ เจ้าหญิงวุ่นวายว่ะ
ชื่ออย่างยาว
Princess อาว
Princess อาว
เนเนโย
จริง เดอ
ใช่ไหม
ที่ไอซ์แลนด์
32
หนึ่งสองสามชื่อครูประจำชั้น
ครูสมใจครูสมศรีครูประกรณ์
ชื่อจริงบ้างปะเนี่ย
เอ้ามึงไม่ได้บอกนี่ว่าครูประถมใครกูก็บอกว่าครูประถม
ก็คือไม่ใช่ของจริงใช่ไหม
คงมีแหละ
ไม่มีความจริงใจเลยอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าชื่อครูประจำชั้นของพี่อ่ะมีไหมในสามชื่อเนี้ย
สมใจมันร้านเครื่องเขียนแม่งเอามามั่วมั่วมา
แล้วพี่ก้องจำชื่อครูประจำชั้นตัวเองจริงๆได้ปะ
จำได้เฮียผิดอ่ะ
เอาไม่ใช่ได้เหมือนกันก็ไม่ได้บอกว่าชื่อครูประจำชั้นของใครไง
เนาะ
เออถ้าเกิดบอกครูประจำชั้นของตัวเองเงี้ยก็จะแบบครูคำดีครูเสมาครู
ชื่อ
เล็กเฮ้ยจริงๆ
ครูเล็ก อ๋อ
มีเมื่อก่อนกูเรียกครูสเหมาครูสเหมา
ไม่ตอนเด็กๆมันต้องเป็นชื่อจริงดิ
มีของกูอะ
ก็ตอนประถมมันจะเรียกครูเล่น
นี่
ของพี่มีทั้งชื่อเล่นชื่อจริงเลย
บุญก็ไหนดีบุญ
12
หนึ่งสองสามกิจกรรมที่นักเรียนทำหลังเลิกเรียน
เตะบอล ดีดลูกแก้ว โดดเชือกโดดยาง
โอ้โห ติดลูกแก้ว
ดีดลูกแก้วเหรอ
ติวแก้วยังไม่เคยเล่นเหรอ
ดีดจริงโรงเรียนผมดีดจริงใต้ต้นหู
โบ๊ะอย่างเงี้ย
เราดีดหลังเลิกเรียนเหรอมันไม่ได้ดีดตอนพักเหรอ
หลังเลิกเรียนต้องรีบไปจองต้นไม้ที่ใช่
ก็ต้องไปจองที่
ใช่
โดดยาง
ไม่สนามในโรงเรียนนี่คือเป็นหลุมหมดเลยอะ
ดีเหรอ
เออ
กิจกรรมหลังเลิกเรียนเด็กสมัยนี้งงเลยนะดีดลูกแก้วอะไร
ติดดิ
หนึ่งสองสามชื่อฉายาที่ไว้เรียกแทนชื่อแฟน
ไอหมู
ทำไมมันย้อนแย้งขนาดนั้น
ไอ้นี่จริงๆเหรอวะไอ้นี่
มันก็มีคนเรียกแหละพวกที่เป็นแฟนแบบเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนอะ
อ๋อ
ไปดูเทปที่แล้วนะครับเห็นเรียกมีนก็เรียกอย่างนี้นะ
แล้วมีพี่น้องแบบหลายคนมาก
เออจริงว่ะ
ไปไม่ถูกไม่คือตลกตรงที่แบบต่อยก็เลือกแต่ข้อแบบเนี้ยเนาะประโยคบอกเลิกแฟน
คอล็อกคอล็อก
แจง ล็อกแหละต้องแจงล็อกแหละ
มันสุ่มจริงๆ
เอา11
หนึ่งสองสามกีฬาที่ไม่ใช้ลูกทรงกลมในการเล่น
รักบี้ว่ายน้ำ กระโดดลอดห่วง
เดี๋ยวกระโดดลอดห่วงมีเป็นกีฬาด้วยเหรอวะ
กีฬาอะไร
กีฬาของสุนัขไงพี่
มันใช่เหรอวะ
มันใช่กีฬาของสุนัขเหรอตอนแรกกูนึกว่ามึงเป็นโลมาเหรอ ขอไม่ให้แล้วกันนะมันแบบไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยออกจะสร้างสรรค์พี่กีฬาของ
ใจร้ายอ่ะ
24
24หนึ่งสองสามสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืน
ค้างคาวหมูป่าแล้วก็กระรอก
จะลอกมันหากินกลางวันเนี่ย
จะลอกเหรอ
หมูป่าเหรอหมูป่าตอนกลางคืนเหรอ
หมูป่าออกตอนกลางคืนใช่ป่ะ
คืน
อ๋อ
กูดูไนท์ซาฟารีกูเห็นหมูป่า
แต่กระรอกไม่น่าใช่นะพี่ผมเคยไปป้อนอยู่ที่จุฬาเนี่ยพี่มากันแต่เช้าเลยพูดเลย
กลางวันให้กินไง
กระโลกอะมันเป็นอาหารตอนกลางคืนเลยนะ
อะไรบุญ
17 17
หนึ่งสองสามประโยคทักทายที่คนมักไม่ชอบ
เอออ้วนขึ้นหรือเปล่าเออซูบลงไปนะเออ หัวหน้าไม่รักเหรอ มันหมดแล้วอะ
เยี่ยมากเลยอ่ะ
เอ้ยดำขึ้นนะไปทำอะไรมาก็มีไงเออ
เอ อดำขึ้นไหม
อ๋อ
หัวหน้าไม่รักหรอก
โทรมลงนะโทรมลงอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
หัวหน้าไม่รักเหรอไม่ได้เหรอ
ชอบอ่ะ
คุณไปทักอย่างนี้ใครหรือเปล่าหรือว่าโดนคนอื่นทักมา
เยี่ยหมดสัตว์
บ่อยต่อยข้ออะไร
สาม
หนึ่งสองสามข้อเสียของคนมีแฟน
ไม่เวลาส่วนตัว โดนเช็คมือถือแล้วก็ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ให้อันนี้ให้
เอาให้เหรอ
เอ้ยทำไมให้วะ
ก็จะตัดพอแล้วนะ
เฮ้ยผม
นี่นะ
ไม่แต่ไม่มีตังค์เนี่ยมันเป็นข้อเสียของทั้งคนโสด
น้อย
ใช้เงินเยอะขึ้น
มันเก็บน้อยลงเออใช้เงินเยอะขึ้นใช่
เออตอบอย่างนั้นแหละแต่มันไม่มีเวลา
ถามเด็กที่กล้องดิมีตังค์เต็มเลยนะ
เดี๋ยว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 อย่าหางานให้กู
เออ
<laughs> พี่ต่อยต่อไปจะเลือกเบอร์อะไรหรอ
อยากตอบบ้างใช่ปะ
จะเอามีแฟนเหรอจะเกี่ยวกับแฟนกันเหรอ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้แม่งขลังจริงหรือเปล่าเอาเบอร์หกพี่
หนึ่งสองสามชื่อวงบอยแบนด์ไทย
ซีควินเคออติกบอยส์
โอ้
มันชื่อ
BOY
BOY มันมีจุดจุดจุดนะเว้ย
วายด้วย
ได้ไหม
จะให้ชอบ
ได้ทันอยู่
เอาไปเอาไปเอาไป
อุ้ยเก่งมากเลยบอลไม่คิดว่าจะตอบได้นะเนี่ย
ตอบฟรีควินด้วย
เออลึกนะเนี่ยลึกนะเนี่ยเรา
ได้ยินเสียงแล้วไอ้
37 37 37
หนึ่งสองสามเหตุผลที่นักเรียนถูกเรียกเข้าห้องฝ่ายปกครอง
ขโมยของคุณครูพ่นสี ข้างกำแพง แกล้งเพื่อนในห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วย
ไม่มีไปส่งกันบ้านอะไรอย่างเงี้ยวะ
ห้องปกครองมันไม่มีครูธรรมดาอยู่มีแต่ครูปกครอง
มี
มี
ของก่อนมีครูสังคม
มี
ครูปกครองส่วนใหญ่ชอบสอนคณิตศาสตร์
นะมีครูสังคมอยู่ปกครอง
โรงเรียนกูครูปกครองเป็นครูพละมึงกู
เออใช่ใช่
โอ้ย
วิ่งอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยถือไม้เรียวทีกูไม่ไหว
ฝุ่นข้อ
35
หนึ่งสองสามตำแหน่งในงานกีฬาสี
เชียร์ลีดเดอร์ นั่งเฉยๆอู้งานนักกีฬา
เดี๋ยวนะนั่งเฉยๆอู้งานคือ
นั่ง นั่งเฉยๆอู้งานไม่ถือเป็นหน้าที่เว้ยมึงไม่ทำตามหน้าที่มึงเลยอู้
ไม่ตำแหน่งแบบเบ๊อะเบ๊อะไรวะเบ๊
มันไม่ใช่
เบ๊ก็เบ๊นี่ไม่ใช่
ตำแหน่งแบบ
เจ๊ก็ทำงานปะวะ
นั่งเฉย
สวัสดิการอันนั้นอ่ะ
ไม่เข้าไงไม่เข้าร่วมไม่เข้าร่วมกูไม่เข้าร่วม
ไม่มีไม่ได้ก็บอกว่าเป็นตำแหน่งไง
ๆตำแหน่ง
ตำแหน่งคือมีหน้าที่รับผิดชอบ
นั่นคือไม่มีตำแหน่ง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เขาไม่ได้หวังคะแนนหรอกข้อเนี้ย
เขาหวังคอนเทนต์คนเนี้ย
เดี๋ยวนะคือทุกคนดูไม่ตั้งใจเล่นเรามีบทลงโทษดีไหมเนี่ย
ฮะ
เออ
พี่ผมไม่ตั้งใจเรื่องตรงไหน
นี่ตั้งใจเล่นนะเนี่ยนี่ตั้งใจเล่นนะเนี่ย
กูตั้งใจทุกข้อพี่
มา
ต่อไปต่อยข้ออะไร
25ก็ได้ขอข้อที่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยอ่ะ
มันไม่มีแล้วเรื่องอย่างนั้นน่ะหนึ่งสองสามนามสกุลคนดังที่ชื่อว่าไมเคิล
ไมเคิลแจ็คสันไมเคิลบลูเบรย์ไมเคิลเฟล
เจ
เอ็
บ้
ย
รูเบรคือใครอ่ะไม่รู้จักถูกใช่ไหม
เฮ้ย
เออ
ถูกไมเคิลบูเล่ Take me go home
นักร้องนักร้องนักร้อง นักร้อง
อ๋อ
เป็นไงเป็นไง
อุ้ยเก่งเก่งไม่มีข้อเหมือนชาวบ้าน
เชดโด
ในหัวกูคำว่าตั่งขึ้นมาคำแรกเลยอะ
เคลื่อนต่าง
บอล
30อ่ะ
หนึ่งสองสามจุดแข็งของตัวเอง
เออกะโหลกข้อศอกแล้วก็เข่าพี่
โอเค
ตอนนั้นไม่แข่งเหรอ
เออตอนนั้นไม่แข่งเหรอ
กลัวโดนแย้งว่าเป็นบางเวลาอะไรอย่างเงี้ย บอก เลยไว้ก่อนดีกว่าพี่ผม
ใจแหละใจหัวใจ
คำตอบเซตเมื่อกี้นี่คือคิดเป็นการประมวลผลที่แบบผ่านมาระดับหนึ่งอะด้วยความเร็วมาก
อืม
จริง